สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เผยสาเหตุเสียชีวิต สุดยื้อ ปั๊มหัวใจตลอดทาง อาลัย พรศักดิ์ ส่องแสง นักร้องลูกทุ่งหมอลำ สิ้นพรศักดิ์ ตำนานลูกทุ่งหมอลำ ครอบครัวเศร้า เผยสาเหตุเสียชีวิต ครอบครัวนำศพพรศักดิ์ ส่องแสง กลับบ้านตั้งบำเพ็ญกุศล หลังวูบหมดสติในห้องน้ำ ก่อนมาเสียชีวิตที่โรงพยาบาล เผยเจ้าหน้าที่พยาบาลปั๊มหัวใจยื้อชีวิตตลอดทางนำส่งโรงพยาบาล คาดสาเหตุเสียชีวิต เพราะโรคประจำตัว แฟนคลับแห่อาลัยพรึบโซเชียล เมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที วันที่ สิบห้า ตุลาคม หกสี่ ที่ห้องอาคารสุขาวดี ห้องเก็บศพ โรงพยาบาลหนองบัวลำพู ลูกสาวลูกชายและญาติพี่น้อง ได้นำศพของนายพรศักดิ์ ส่องแสง หรือบุญเสาประจันตเสน อายุ หกสิบ ปี กลับไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านขาม ตำบลบ้านขาม อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำพู โดยลูกสาวได้ทำการจุดธูปเชิญดวงวิญญาณของนายพรศักดิ์ขึ้นรถกลับบ้าน ส่วนสาเหตุของการเสียชีวิตนั้น คาดว่าน่าจะเกิดจากโรคประจำตัว ผู้สื่อข่าวรายงานว่า วันที่ สิบห้า ตุลาคม สองห้าหกสี่ เวลาประมาณ ยี่สิบ นาฬิกา นายพรศักดิ์มีอาการวูบหมดสติในห้องน้ำ ญาติจึงแจ้งขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ จากนั้นรถฉุกเฉิน รพสตบ้านขาม ได้เร่งนำนายพรศักดิ์ส่งรักษาที่โรงพยาบาลหนองบัวลำพู ซึ่งเจ้าหน้าที่พยาบาลให้การช่วยเหลือด้วยการปั๊มหัวใจมาตลอดทาง จนถึงห้องฉุกเฉิน โรงพยาบาลหนองบัวลำพู แพทย์พยายามให้การช่วยเหลืออย่างเต็มที่ แต่สุดยื้อชีวิตจนถึงเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบนาที จึงแจ้งกับญาติว่านายพรศักดิ์เสียชีวิตลงแล้ว ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่าสำหรับประวัติของนายพรศักดิ์นั้น เกิดเมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน สองห้าศูนย์สาม ที่บ้านโนนสมบูรณ์ อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น เรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ และเรียนต่อจนสำเร็จการศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก จากการศึกษานอกโรงเรียน เป็นบุตรคนที่สอง จากจำนวนพี่น้องหกคน สำหรับชีวิตครอบครัวนั้น นายพรศักดิ์สมรสกับนางจุลาวัน ประจันทเสน ปัจจุบันอาศัยอยู่ที่บ้านขาม ตำบลบ้านขาม อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพู มีบุตรสามคน ผู้หญิงสองคนและผู้ชายหนึ่งคน ส่วนเส้นทางสายลูกทุ่งนั้น เริ่มจากนายพรศักดิ์มีใจรักและอยากจะเป็นศิลปิน เจ้าตัวเลยตั้งวงดนตรีชื่อ แชมป์อีสาน โดยมีเทปชุดแรกในปี สองห้าสองสี่ ชื่ออัลบั้ม เสือสำนึกบาป ส่วนชื่อพรศักดิ์ ส่องแสงนั้น ตั้งโดยครูเพลงชื่อ รัก วัฒนยา หรือครูหอม พ่อห้างน้อย สนับสนุนให้ตั้งวงดนตรีพรศักดิ์ ส่องแสง และออกเพลงต่อเนื่องประมาณ สี่สิบ ชุด มีชื่อเสียงสูงสุดในช่วงปีพศสองห้าสองเก้าถึงสองห้าสามศูนย์จากผลงานเพลงเต้ยสาวจันกั้งโกบจนมาสู่ฉายาไอ้หนุ่มแขนซ้ายลายมังกรโดยครูหอมเป็นคนตั้งให้ นอกจากนี้พรศักดิ์ยังเคยจัดคอนเสิร์ตครั้งประวัติศาสตร์ประชันกับเบิร์ดธงชัยแม็กอินไตนักร้องดังของเมืองไทยด้วยดนตรีสองแนวต่างสไตล์โดยใช้ชื่อคอนเสิร์ตว่าคอนเสิร์ตสองคนสองคมเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมสองห้าสามศูนย์ที่สนามกีฬาเวโลโดมหัวหมากซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินสายทัวร์ต่างประเทศ ขณะถือว่าพรศักดิ์ ส่องแสงเป็นหมอลำคนแรกๆที่มีโอกาสได้โชว์งานเดินสายในต่างประเทศอีกด้วยก่อนที่จะค่อยๆเงียบหายลงไปตามยุคสมัยและกลับมาดังเปรี้ยงปร้างอีกครั้งในปีพศสองห้าสี่แปดจากเพลงมีเมียเด็ก ที่ได้รับความนิยมอย่างมากในตอนนั้นจนทำให้เพลงดังกล่าวถูกนำมาร้องในเวทีการประกวดแข่งขันจนถึงปัจจุบันนี้ ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมอีกว่าทันทีที่มีการเผยแพร่การเสียชีวิตของนายพรศักดิ์ทางสื่อโซเชียลกลุ่มแฟนคลับโดยเฉพาะกลุ่มคนในจังหวัดหนองบัวลำพูต่างพากันส่งข้อความแสดงความเสียใจและอาลัยต่อการจากไปของนักร้องลูกทุ่งหมอลำกันอย่างมากมาย ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากมุมข่าว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ